สวัสดีครับ วันนี้พบเกม Bleach ผมครับ Mr.K วันนี้ครับกาชาใหม่ครับได้มาอีกแล้วครับ ข่าวสารของกาชาใหม่มาอีกแล้ว ซึ่งกาชาใหม่ครับในรอบนี้นั้นก็เป็นกาชาของซีรีส์พันปีนะครับ กาชาพันปีกลับมาอีกแล้วครับ ซึ่งช่วงนี้กาชาพันปีกาชานิยายเนี่ยมาค่อนข้างจะบ่อยมากๆนะครับ จนกลายเป็นว่าพวกนี้จากที่ตอนแรกเป็นตัวละครหายากๆกลายเป็นตัวละครธรรมดาไปเลยครับ เพราะมันมาบ่อยมากๆ บ่อยจนดูเป็นธรรมดาเลยครับ <laughs> ซึ่งกาชานี่ครับเป็นกาชาที่รวมเอาเหล่าพันปีครับมามากถึง 9 ตัวด้วยกันนะครับ ตั้ง 9 ตัวเนี่ย กาชานี่ครับก็จะมาในวันที่ 5 ครับถึงวันที่ 14 นี้เนาะ แต่ข้อเสียก็คือกาชานี้นั้นจะมีสิทธิ์ออกนอกตู้ครับ rate ตัวละครในตู้นั้นอยู่ที่ 4.5% rate ตัวละครนอกตู้นั้นอยู่ที่ 1.5% นะครับ ก็ถ้าหากคุณเปิดได้สีรุ้งนั้นก็จะมีสิทธิ์ที่คุณจะได้ออกนอกตู้นะครับ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดูน่ารำคาญมากๆเลยเนาะ แต่ตัวละครในตู้ทั้ง 9 ตัวนั้นถือว่าแจ่มแมวมากๆเลยนะครับ เพราะทุกตัวนั้นคือตัวละครของซีรีส์พันปีนะครับ โอเคครับ เรามารีวิวแต่ละตัวละครกันเลยครับ ตัวแรกครับจูฮาบัฟครับ จูฮาบัฟนั้นเป็นสายตี skill นะครับแบบตีระยะไกลครับ มีพลังโจมตีของ skill ครับอยู่ที่ 786 นะครับ skill ผู้สังหารก็คือโจมตีหัวหน้าหน่วยแรงขึ้น skill link ก็คือจะถึกขึ้น 16% นะครับ skill อาร์บิเด่นๆก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีของ skill 50% มีเกราะ 10 ครั้ง พอเริ่มด่านเริ่มเกมมาครับจะมีเกราะ 10 ครั้งติดตัวมานะครับ แล้วก็ skill โจมตีของจูฮาบัฟค่อนข้างจะดูสวยงามมากๆครับ และก็มีลูกเล่นด้วยนะครับ พอกด skill ไม่ตายปุ๊บจูฮาบัฟนั้นก็จะเปลี่ยนร่างเป็นขั้น 2 นะครับ และสกง skill นั้นท่าทางเอฟเฟกต์นั้นก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ขั้น 1 กับขั้น 2 นั้น skill จะไม่เหมือนกันเลยนะครับ ค่อนข้างจะแจ่มมากๆเลยนะ มีลูกเล่นครับ ซึ่งจูฮาบัฟนั้นเป็นตัวละครที่ออกมาครั้งแรกเพื่อเอาไปลงใน PVP ครับ แต่ในปัจจุบันนี้คนเล่นจูฮาบัฟใน PVP แทบไม่มีแล้วเนาะ ซึ่งหน้าที่หลักๆของจูฮาบัฟในสมัยนี้ก็คือเอาไปลงหอคอยครับ หอคอยในบางชั้นเนี่ยได้ใช้งานอยู่นะครับ แต่ถ้าหากอยู่นอกหอคอยนั้น แทบจะไม่ได้หยิบมาใช้งานเลยครับ จูฮาบัฟถือว่าเป็นตัวละครที่มี skill สวยงามนะครับ 10 เต็ม 10 ไปเลยความสวยงามของ skill เนี่ย แต่การเล่นนั้นในสมัยนี้ผมขอให้แค่ 7 คะแนนพอครับ ฮิเมจังครับฮิเมจังนั้นเป็นสายตี skill นะครับแบบตีระยะไกล มีพลังโจมตีของ skill ครับอยู่ที่ 798 skill ผู้สังหารก็คือโจมตี Hollow แรงขึ้น skill link ก็คือจะลดเวลา cooldown ของ skill ลงไป 12%ครับ skill อาบิเด่นๆก็จะมีการเพิ่ม hit ของ skill skill ไม่ตายสามารถลดพลังป้องกันได้ และก็จะมีการเพิ่มความแรงและก็การ heal หมู่ได้นะครับ จุดเด่นๆของฮิเมจังก็คือ skill 2ครับ skill 2นั้นสามารถทำ damage ได้และสามารถ heal เลือดได้และ buff เกราะได้ครับ ค่อนข้างจะดีและมีประโยชน์มากๆครับ เอาไว้ช่วยเหลือเพื่อนในทีมได้ดีมากๆครับ heal เลือดได้ buff เกราะได้เนาะแจ่มมากๆครับ แล้วก็ skill 1กับ 3 นั้นก็ถือว่าดีนะครับ 1 ค่อนข้างจะไกลอยู่ 3 ทางหน้าจอนะครับ ก็เป็นตัวละครที่ตีระยะไกลที่สามารถ support เพื่อนได้ดีเนาะขอให้ไปเลย 8 คะแนนครับ 8 คะแนนครับฮิเมจังครับ เทพแห่งดาบครับโอเอสึครับโอเอสึนั้นเป็นตัวละครที่ได้รับฉายาว่าเทพแห่งดาบทั้งในมังงะและในเกมครับ โอเอสึนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครครับที่เป็นสายตีธรรมดาที่เก่งมากๆของในเกมบลีนะครับค่อนข้างจะเก่งนะเป็นสายตีธรรมดาครับแบบตีระยะใกล้ครับมีพลังโจมตีของธรรมดาครับอยู่ที่ 778 skill ผู้สังหารก็คือโจมตียมทูตแรงขึ้นครับ skill link ก็คือลดเวลา cooldown ของ skill ลงไป 12% นะครับ skill RB ก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีของธรรมดา 40% กันไฟช็อต 100% เพิ่มฮิตของการตีธรรมดาเพิ่มขึ้น 1 ฮิต ทำให้การ buff นานขึ้น และก็ตีแบบทะลุกาดได้ด้วยครับโอเอสึนั้นสามารถตีแบบทะลุกาดได้นะครับ และก็ skill 2ก็คือสามารถ buff ได้ skill 2นั้นจะเป็นการ buff โจมตีนะครับ และก็จะมีการปล่อยคลื่นพลังออกไปรอบตัวด้วย ซึ่งคลื่นพลังของโอเอสึนั้นค่อนข้างจะกว้างมากๆนะครับ ซึ่งจะคงอยู่ประมาณ 5 วิเนาะ ซึ่งโอเอสึนั้นถ้าคุณดูแค่นี้นั้นอาจจะคิดว่ามันเก่งตรงไหน มันก็แค่มีการตีแบบทะลุกาดได้ ซึ่งตัวละครในสมัยใหม่นี้ก็จะมีแบบตีทะลุกาดได้เหมือนกันเนาะ แต่โอเอสึนั้นจุดเด่นๆก็คือการเล่นครับ การฟันที่ค่อนข้างจะไวมากๆ ไวแบบโคตรๆเลยครับ ผมยกย่องให้โอเอสึนั้นถือเป็นตัวละครที่ตีไวที่สุดในเกมแบบสายตีธรรมดานะครับ โอเอสึนั้นค่อนข้างจะเก่งมากๆเลยนะครับ ขอให้ไปเลย 10 เต็ม 10 ครับโอเอสึครับ หลวงพ่ออิจิเบะครับเป็นสายตีธรรมดาแบบตีใกล้ครับ มีพลังโจมตีของธรรมดาครับอยู่ที่ 781 skill ผู้สังหารครับก็คือโจมตีเอสปาด้าแรงขึ้นครับ skill link ก็คือจะถึกขึ้น 6% skill อาบิเด่นๆก็จะมีการกันช็อต 100% เพิ่มฮิตของการตีธรรมดาเพิ่มขึ้น1ฮิตไม่ติดชะงักมี buff เกราะ 10 อันตอนเริ่มเกมและสามารถตีแบบทะลุเกราะได้ด้วยครับ อันนี้ค่อนข้างจะแจ่มมากๆครับตีแบบทะลุเกราะได้เนาะ ซึ่งหลวงพ่อนั้นผมคิดว่าหลายคนคงรู้อยู่แล้วว่ามันคือตัวละครที่ PVP เก่งมากๆแต่ในปัจจุบันนะครับในปัจจุบันนี้ผมคิดว่าการใช้งานของหลวงพ่อนั้นก็ลดน้อยลงไปเนาะเพราะมีเจ้า ซึกิชิมะมานะครับแต่หลวงพ่อนั้นก็ถือว่าเอาไปลง PVP ได้อยู่นะครับ ซึ่งคะแนนของหลวงพ่อแล้วผมคิดว่าตอนนี้หลวงพ่อก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับถึงอาจจะน้อยลงไปหน่อยเนาะเพราะฉะนั้นผมก็ให้10เต็ม10เหมือนเดิมครับ10เต็ม10ครับหลวงพ่ออิจิเบะครับ สุยฟงครับสุยฟงนั้นเป็นสายตีธรรมดาครับแบบตีระยะใกล้ครับมีพลังโจมตีของธรรมดาครับอยู่ที่767นะครับ skill ผู้สังหารก็คือโจมตีอลันคาแรงขึ้นครับ skill link ก็คือเพิ่ม damage ของการตีธรรมดาเพิ่มขึ้น 20% นะครับ skill อาบิเด่นๆก็จะมีการเพิ่มระยะของการตีธรรมดาเพิ่มขึ้น 20% เพิ่มฮิตของการตีธรรมดาเพิ่มขึ้น1 hit เพิ่มเวลาของการ buff โจมตีและก็ไม่ติดชะงักนะครับ ซึ่งซุยฟงนะ skill 2ก็คือสามารถ buff โจมตีได้และก็จะเป็นการปล่อยคลื่นพลังออกไปรอบๆตัวนะครับ ก็เป็นตัวละครสายตีธรรมดาที่ค่อนข้างจะตีไวอยู่พอสมควรนะครับและเล่นง่ายด้วยครับเพราะมันมี skill ในการไม่ติดชะงักเนาะก็สามารถกด auto เล่นง่ายนะครับ ซุยฟงนั้นก็สามารถเอาไปลง PVP ได้อยู่นะครับเคยเห็นคนเอาไปลงเล่นอยู่นะแต่อาจจะไม่ค่อยว้าวอะไรมากมายแต่ก็พอเล่นได้อยู่ส่วนดงส่วนด่านนั้นก็เป็นตัวละครที่เล่นง่ายนะครับมันตีไกลอยู่นะครับแล้วก็ skill 2ดีด้วยขอให้ไปสัก9คะแนนครับ9คะแนนครับสุยฟงครับ ไอเซนครับไอเซนนั้นเป็นสายตี skill นะครับแบบตีระยะไกลครับ มีพลังโจมตีของ skill ครับอยู่ที่802ถือว่าเยอะนะครับ skill link ก็คือจะลดเวลา cooldown ของ skill ลงไป 12% skill ผู้สังหารก็คือจะโจมตี hollow แรงขึ้นครับ skill อาบิเด่นๆก็จะมีตายเกิดได้ 100% 1 รอบนะครับแล้วก็เพิ่มฮิตของ skill ทำให้ติดอ่อนแรงนานขึ้น 5 วิและก็จะมี buff เกราะ 10 ครั้งครับพอเริ่มด่านเริ่มเกมมามี buff เกราะ 10 ครั้งมาให้นะครับ การเล่นของไอเซนนั้นผมคิดว่า skill 1 กับ 2 เนี่ยมันค่อนข้างจะดีมากๆนะครับเพราะมันไกลอยู่นะแต่ 3 นี่แหละ skill 3 นั้นเป็น skill พิเศษครับที่สามารถชาร์จได้ถึง 2 ขั้น ขั้น0คือขั้นที่ไม่ได้ชาร์จเนาะขั้น0นั้นระยะของมันก็ประมาณรอบตัวพอขั้น1นั้นก็จะกว้างขึ้นพอขั้น2ปุ๊บก็จะทางหน้าจอนะครับ แต่ปัญหาของไอเซนก็คือกว่าคุณจะชาร์จถึงขั้น2ผมเคยคิดคำนวณอยู่แล้วว่ามันใช้เวลาประมาณ30วิ ในการชาร์จถึงขั้น2นั้นใช้เวลานานประมาณ30วิเลยนะครับค่อนข้างจะนานมากๆมันเป็นตัวละครที่ชาร์จนานที่สุดในเกมนะครับและเป็นตัวละครที่ผมไม่แนะนำเลยว่าถ้าคุณเอาไปลงเล่นในโหมดของ co-op และคุณยืนชาร์จถึงขั้น2อย่าทำนะครับอย่าหาทำเด็ดขาด เพราะมันกว่าจะถึงขั้น2อ่ะเพื่อนคุณอาจจะด่าพ่อคุณได้นะครับ <laughs> เพราะมันนานเกินไปครับในการเล่นของไอเซนนั้นการเล่นจริงๆนั้นแค่ขั้น0หรือขั้น1ก็พอนะครับ แต่ถ้าหากคุณว่างจัดๆก็ยืนชาร์จไปเลยครับขั้น2เนาะแต่ไอเซนนั้นก็ค่อนข้างจะเก่งจริงๆนะครับขอให้ไปสัก9คะแนนครับ9คะแนนครับไอเซนครับ ปู่ยามาโตะเกนริวไซครับปู่ยามะนั้นเป็นตัวละครพันปีที่ผมเรียกได้ว่ามันเล่นง่ายที่สุด ไม่มีอะไรมากเลยและค่อนข้างจะเก่งนะครับปู่นั้นเป็นสายตี skill ครับแบบตีใกล้ครับมีพลังโจมตีของ skill ครับอยู่ที่792ครับ skill ผู้สังหารก็คือโจมตี Hollow แรงขึ้น skill link ก็คือจะลดเวลา cooldown ของ skill ลงไป 12% ครับ skill อาร์บิเด่นๆก็คือจะมีการกันน้ำแข็ง 100% กันไฟ 100% แจ่มครับกันตั้ง2อย่างเนี่ยแล้วก็มีการเพิ่มฮิตของ skill ทำให้ติดเผาไม่นานขึ้น2วินะครับ skill โจมตีของปู่นั้นก็จะเน้นด้านหน้า2 skill skill 3ทางหน้าจอครับ ปู่ค่อนข้างจะตีไกลและวงกว้างมากๆนะครับ1 2เนี่ยไกล3นี่ทางหน้าจอวงกว้างเนาะการเล่นของปู่นั้นเล่นง่ายๆครับแค่คุณเดินไปปล่อยตูมตูมตูมจบครับ ไม่มีอะไรมากครับเป็นตัวละครพันปีที่ดูพื้นฐานและเล่นง่าย มากๆและก็เก่งด้วยครับ9คะแนนครับปู่ยามะครับ อิจิโกะครับร่างของพ่อลูกหนึ่งนะครับ เป็นสายตี skill ครับแบบตีระยะใกล้ครับมีพลังโจมตีของ skill ครับอยู่ที่835ครับซึ่งมันโคตรเยอะมากๆตั้ง835นะครับ skill ผู้สังหารก็คือโจมตีหัวหน้าหน่วยและก็ยมทูตแรงขึ้นครับ skill link ก็คือลดเวลา cooldown ของ skill ครับลงไป 12% skill passive ก็จะมีการสามารถโจมตีพวกยมทูตที่มีการหลบหลีกโดนแบบ 100% นะครับซึ่งเป็น passive ที่เอาไว้ลงด่านหาโฮเคียวคุนะครับ แล้วก็มีการช็อต 100% การอ่อนแรง 100% นะครับการตั้ง2อย่างถึง 100% นะครับค่อนข้างจะดีมากๆ RB ก็จะมีการเพิ่ม damage ของ skill ครับเพิ่มเติมขึ้นไปอีก 60% ถึกขึ้น 16% มีถึกขึ้นด้วยนะครับ 16% นะ เพิ่มระยะของ skill 20% เพิ่ม hit ของ skill 1 hit ทำให้ buff นานขึ้นและก็สามารถกระโดดหลบได้ 2 ครั้ง และอันสุดท้ายครับ สุดท้ายก็คือสามารถโจมตีแบบทะลุเกราะสีแดง หรือเกราะการโจมตีแบบระยะใกล้ได้ครับ อันนี้แจ่มมากๆครับ อิจิโกะนั้นสามารถโจมตีทะลุเกราะสีแดงได้เนาะ เพราะฉะนั้นครับสามารถเอาไปลง quest guild ได้ทุกอาทิตย์นะครับที่มีการโจมตีพวกหัวหน้าหน่วยหรือยมทูตนะครับอิจิโกะสามารถเอาไปลงได้หมดนะครับเพราะมันตีแบบทะลุเกราะสีแดงได้เนาะแจ่มมากๆครับ และการโจมตีนั้น skill 1ด้านหน้า 2 ก็ด้านหน้า 3 ทางหน้าจอครับ ซึ่ง 2 นั้นมีการ buff โจมตีได้ด้วย skill ของอิจิโกะนั้นต้องเรียกว่ามันกว้างโคตรๆและไกลโคตรๆครับ ศัตรูถ้าอยู่ด้านหน้าประมาณ1ถึง2 3 ชุด ประมาณ 3 ชุดครับ โดนทั้งหมดนะครับ ซึ่งมันกว้างและไกลโคตรๆครับ 10 เต็ม 10 ครับอิจิโกะครับ เก่งโคตรๆจริงๆครับ 10 เต็ม 10 ครับ สุดท้ายครับลูเคียจังครับลูเคียจังนั้นเป็นสายตี skill นะครับแบบตีใกล้ครับ มี damage ของ skill ครับเท่ากับอิจิโกะเลยครับอยู่ที่ 835 ครับ ซึ่งมันเยอะโคตรๆครับ skill ผู้สังหารครับก็คือจะโจมตีอลันคาและก็เอสปาดาแรงขึ้นนะครับ skill link ก็คือจะลดเวลา cooldown ของ skill ครับลงไป 12% นะครับ skill passive ครับอันแรกครับมันเป็น skill พิเศษครับที่มีเฉพาะลูเคียจังเท่านั้นครับก็คือ ปุ่มกดเพื่อแปลงร่างเป็นบังไคครับ พอกดแปลงร่างเป็นบังไคครับทำให้คู่ต่อสู้ครับติดน้ำแข็งได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับค่อนข้างจะแจ่มมากๆครับมีการแปลงร่างเป็นบังไคได้ด้วย แล้วก็จะมีการกันอ่อนแรงกันน้ำแข็งครับ 100% ครับแจ่มมากๆ RB ก็จะมีการเพิ่ม damage ของ skill 60% แล้วก็จะมีการฮิวเลือดด้วยพอผ่านฉากครับ 20% เนาะเพิ่มระยะของ skill 20% เพิ่ม hit ของ skill 1 hit แล้วก็ถ้าหากศัตรูครับติดน้ำแข็งอยู่ครับจะตีแรงขึ้นอีก 20% นะครับ ลูเคียจังนั้นเป็นตัวละครที่ทำให้ติดน้ำแข็งค่อนข้างจะง่ายมากๆนะครับ เพราะ skill บังไคนั่นแหละ พอกดแปลงร่างไปบังไคปุ๊บมันทำให้ศัตรูครับติดน้ำแข็งค่อนข้างจะง่ายโคตรๆครับง่ายมากๆครับและก็ skill ของลูเคียจังนั้นมันกว้างและไกลโคตรๆครับเก่งมากๆครับ10 เต็ม 10 ครับลูเคียจังครับ กาชาใหม่ครับก็มีประมาณนี้เนาะซึ่งเป็นกาชาที่ค่อนข้างจะแจ่มนะครับ คือทุกตัวเนี่ยทุกตัวถือว่าแจ่มมากๆนะครับนอกจากจูฮาบัฟเนี่ย <laughs> จูฮาบัฟนั้นในสมัยเนี้ยมันได้ใช้งานน้อยเนาะก็เลยไม่ค่อยจะแจ่มเท่าไหร่ครับแต่นอกนั้นถือว่าแจ่มมากๆนะครับก็กาชาใหม่มีประมาณนี้ครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับที่ดูนะสวัสดีครับ